สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการนั่นนะครับ ทำการกระตุ้น เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับอันนี้ เราลงได้เกือบ6 เดือนแล้วครับเนี่ย5 เดือนครึ่ง แต่ก้อนก็ยังสวยงามอยู่นะครับแต่เขาก็ ดอก ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเราก็จะมากระตุ้นเขานะครับ โดยการใช้คาราบาวแดง แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะครับผสมกันนะครับ อันนี้เรา ใส่แป้งข้าวเหนียวไปแล้วนะครับหรือเราจะใส่ คาราบาวแดง ใส่ไปอีก2 ฝานะครับ เราใส่แป้งข้าวเหนียวนะฮะกับ เครื่องชูกำลังแล้วก็ต้องเขย่าเขย่านะครับเขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะฉีดอัดเข้าหน้าก้อนเลยนะครับนี่ครับ เราฉีดเข้าไปหน้าก้อนเลย ครับฉีดเข้าไปนี้เลยครับนี่ครับ ฉีดเข้าไปหน้าก้อนนี้เลยนะครับ นี่ครับเราจะฉีดเข้าไปหน้าก้อนนี้เลยครับ ฉีดเข้าไปหน้าก้อนเลยครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก7 วันแล้วเรามาดูกันใหม่นะครับ นี่เราจะพามาดูนะหลังจากที่เรา ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังกับแป้งข้าวเหนียวนะ ฉีดนะฉีดหน้าก้อนนะครับ อันนี้อายุก้อนของเรา6เข้าเดือนที่6แล้วครับเนี่ยเข้าเดือนที่6แล้วเพราะเราสั่งมา ปลายเดือนธันวาคมอันนี้ก็วันนี้ก็วันที่13นะครับ13แล้วนะครับนี่ครับ ยังออกดอกสวยอยู่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่สวยครับ จะออกมาเยอะเท่าไหร่แต่คือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่า ปกติ5 เดือนก็ทิ้งแล้วนะครับอันนี้ เข้าเดือน ที่6แล้วครับก็ยังออกกันเราเก็บอยู่ครับ ดอกก็ถือว่าสวยอยู่ครับ หลังจากเราเก็บมาแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ นำมาชั่งโลก็จะได้โลหนึ่งพอดีนะครับโลกว่าๆหน่อยๆ ดอกก็สวยอยู่ครับเนี่ย